ก่อนถึงสิ้นปีราคาทองคำล่วงหน้าในตลาดโลกขึ้นแตะนิวไฮครั้งใหม่ยืนเหนือกว่า 4,370 ดอลลาร์ เงินบาทสุดจะต้านแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 4 ปีตามด้วยแบงก์ชาติหั่นดอกเบี้ย 0.25% ตามที่หลายฝ่ายคิดกันเอาไว้ ข่าวดีกรุงเทพถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งเมืองที่ต่างชาติมาเที่ยวมากที่สุดปีนี้กลับมาติดอันดับครั้งใหม่ในรอบ 6 ปี สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ใน Recap กันนะครับ เราจะพบกันเช้าๆ 10 โมงเช้ากับสื่อออนไลน์ของ BTimes กันครับ ใครอยากรู้ว่าทั้งสัปดาห์นี้เกิดอะไรแล้วเราก็รอได้เลย 10 โมงเช้ากับ BTimes กันนะครับ สัปดาห์นี้เริ่มที่จะเงียบเหงากันแล้วนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะเข้าใกล้ช่วงสิ้นปีกันแล้ว แต่ก็ยังเห็นกระแสที่น่าสนใจกันนะครับ โดยเฉพาะเริ่มต้นกับทองคำในต่างประเทศ ราคาล่วงหน้าปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่สำเร็จเลยนะครับการซื้อขายของตลาดทองคำนิวยอร์กสหรัฐนะครับในวันที่ 17 ธันวาคมตามเวลาในนิวยอร์กนะฮะปรากฏว่าลุ้นได้เป็นผลสำเร็จครับ เนื่องจากราคาทองคำล่วงหน้าที่เรียกกันว่า Gold Future นี่นะครับมีราคาการซื้อขายนั้นเพิ่มสูงขึ้น จนในที่สุดนี่นะครับขึ้นไปปิดที่ระดับ 4,373 เหรียญ 90 เซนต์ต่อออนซ์ครับนั่นหมายความว่าสถิตินิวไฮเดิมถูกทำลายลงเป็นผลสำเร็จครับ ครั้งสุดท้ายที่ Gold Future หรือว่าราคาทองคำล่วงหน้านั้นทำสถิติเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ ดังนั้นการที่สามารถทำนิวไฮในครั้งนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยส่งที่หลายคนกำลังลุ้นครับว่าสิ้นปีจะได้เห็นไหม แต่ในขณะเดียวกันราคาทองคำส่งมอบทันทีที่เรียกว่า Gold Spot เนี่ยนะครับยังไม่ทำลาย New High นะครับเพียงแต่ก็มีสถิติสวยๆ ไม่ให้นักลงทุนนั้นรู้สึกผิดหวังกันนะครับโดยมีราคาขึ้นไปอยู่ในระดับกว่า 4,330 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าจะเทียบกับ New High ก็ยังห่างกันอยู่ประมาณ 50 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปัจจัยอะไรที่ทำให้สัปดาห์นี้ทองคำล่วงหน้านั้นกลับมาทำนิวไฮได้ ก็เป็นเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นถูกเทขาย และมีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นต่ำที่สุดนะครับในรอบประมาณ 2 เดือนด้วยกันนะครับ ก็เลยส่งผลให้ดันราคาทองคำนั้นคึกคักกันทีเดียวในสัปดาห์นี้ครับ 17 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับ ธนาคารในประเทศไทยก็มาตามนัดลดดอกเบี้ย 0.25% แบบเสียงไม่แตกแถวด้วยนะครับ การประชุมแมตช์สุดท้ายสำหรับคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มาถึงนะครับในวันที่ 17 ธันวาคม แล้วก็เป็นไปตามที่บรรดานักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ไว้ตรงเป้งเลยนะครับว่าจะลดดอกเบี้ย 0.25% ครับก็เลยส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ของแบงก์ชาตินั้นลงมาปิดที่ระดับ 1.25% นะฮะนับเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดในรอบ 3 ปี 3 เดือน และที่น่าสนใจก็คือว่านี่เป็นการลดดอกเบี้ยระยะสั้นของธนาคารแห่งประเทศไทย ครั้งแรกในยุคสมัยของผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ปัจจุบันนั่นเองนะครับ เพราะว่าการประชุมครั้งแรกไม่ลดดอกเบี้ย แต่พอมาครั้งนี้ลดดอกเบี้ยก็เลยกลายเป็นครั้งแรกของผู้ว่าวิทัยไปนะครับสำหรับการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือแบงก์ชาติมองว่าเศรษฐกิจประเทศไทยในปีหน้านั้นโตต่ำ 2% ครับโดยคาดว่าจะอยู่เพียงแค่ 1.5% เท่านั้นเอง และก็ยังกังวลด้วยนะครับว่าจะเกิดภาวะที่เรียกกันว่าเงินฝืดหลังจากที่เงินเฟ้อในประเทศไทยนั้นติดลบลงมาหลายเดือนติดต่อกันแล้วครับ ถอยกลับไปก่อนที่จะลงดอกเบี้ยแบงก์ชาติ 16 ธันวาคมเงินบาทแข็งได้ใจเลยนะครับสูงสุดในรอบ 4 ปีครับจริงๆแล้วเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีสัญญาณการแข็งค่าตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่พอเปิดสัปดาห์นี้ก็ปรากฏว่าแห่ซื้อเงินบาทกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะจนกระทั่งในที่สุดนั้นวันที่ 16 ธันวาคมเงินบาทขึ้นไปแข็งค่าสูงสุด 31.45 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเราไม่เคยเห็นเงินบาทแข็งค่าที่อัตรานี้ในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเหตุผลก็ชัดเจนครับเพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐในต่างประเทศนั้นถูกเทขายจนกระทั่งมีสถิติการอ่อนค่าต่ำสุดในรอบประมาณ 2 เดือนด้วยกันนะครับการที่เงินบาทแข็งค่าขนาดนี้ย่อมทำให้ธุรกิจส่งออกนั้นเจ็บปวดทีเดียวครับเพราะว่าต้นทุนสูงและราคาก็จะแพงกว่าชาวบ้านปรากฏว่านับตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงวันที่เงินบาทแข็งค่าในรอบ 31.45 บาทเนี่ยนะครับเงินบาทเราแข็งค่าไปถึง 8% และเป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดอันดับ 2 ของเอเชียผลตอบแทนที่สูงนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะนั่นหมายความว่าเงินนั้นแข็งค่าจริงๆครับ 18-19 ธันวาคมนะครับปัญหาข้อพิพาทและความรุนแรงชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาเริ่มมีนานาชาตินั้นขยับเข้ามาแก้ปัญหามากขึ้นนะครับเริ่มต้นกันที่หวังอี้ครับหวังอี้นี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับได้มีการยกโทรศัพท์ต่อสายตรงพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทั้งกัมพูชาและก็ไทยแต่เป็นการโทรแบบแยกคุยกันนะครับก็แสดงความห่วงใยอยากให้อดกลั้นกันอย่างเต็มที่และที่สำคัญหวังอี้เองเนี่ยก็อ้างว่าทั้งสองฝ่ายซึ่งก็คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีความเต็มใจที่จะลดความตึงเครียดและหยุดยิงกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับนอกเหนือจากจีนจะเข้าขยับเข้ามาแก้ไขปัญหากันแล้วเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะก็บอกทั้งสองฝ่ายเลยครับว่าอยากจะให้ยับยั้งชั่งใจจนถึงที่สุดนะครับและทางกลุ่มสหภาพยุโรปก็เสนอด้วยว่าจะมีการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการหยุดยิงถ้าในกรณีที่มีเกิดขึ้นซึ่งก็ถือว่าจะเป็นประจักษ์พยานอีกอย่างหนึ่งในช่วงที่มีการหยุดยิงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่าทีของประเทศไทยเรานะฮะยังคงยืนยันครับว่าจะแก้ปัญหาด้วยตัวของเราเองนะครับแต่ก็ต้องรอดูครับว่าพอเข้าสู่สัปดาห์หน้าแล้วปัญหาเรื่องของข้อพิพาททางชายแดนซึ่งขณะนี้ร่วงเลยกันมาเกือบถึง2สัปดาห์แล้วจะลงเอยหรือจบกันในแบบไหนอย่างไรกันนะครับและปิดท้ายกับสัปดาห์นี้ข่าวดีกันหน่อยนะฮะ18 ธันวาคมครับกรุงเทพได้กลับมาติดเมืองที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดปีนี้นับเป็นการกลับมาติดอันดับ1ในรอบ6ปีนะครับ Euro Monitor International นะครับเป็นสำนักวิจัยทางด้านของเศรษฐกิจและธุรกิจชื่อดังในยุโรปเนี่ยนะฮะได้มีการจัดอันดับดัชนีที่มีชื่อเรียกกันนะครับว่าเมือง 100 แห่งที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางไปเยือนมากที่สุดในปี 2025 นะครับซึ่งมีการจัดมาทุกปีครับและปีนี้ก็มีการประกาศออกมาเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมเป็นอันว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยนะครับเพราะเขาจัดให้กรุงเทพเนี่ยขึ้นมาเป็นเมืองอันดับ 1 จาก 100 เมืองทั่วโลกนะครับที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเดินทางมามากที่สุดประจำปี 2025 ครับและการกลับมาติดอันดับหนึ่งในครั้งนี้ก็ปรากฏว่ากรุงเทพนั้นสามารถกลับมาติดอันดับหนึ่งได้อีกครั้งในรอบ 6 ปีที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่าครั้งสุดท้ายที่เราติดอันดับเนี่ยก็คือช่วงที่กำลังเกิดวิกฤตโควิด -19 ในปี 2020 นั่นเองนะครับยูโรมอนิเตอร์ให้เหตุผลนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับตั้งแต่โรงแรมหรูจนกระทั่งถึงข้างทางนะครับวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแล้วก็ลงตัวกันมากรวมถึงที่สำคัญก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่ผสมผสานทั้งเรื่องของทะเลภูเขาแล้วก็เมืองใหญ่ๆนี่นะฮะก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพเป็นจำนวนมากเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่า 5 เมืองที่ยูโรมอนิเตอร์นั้นจัดให้เป็นเมืองที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวมากที่สุดใน 5 อันดับแรกของ100 เมืองทั่วโลกเนี่ยกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งครับแต่ว่าเสียดายนิดหนึ่งฮะจำนวน 30.3 ล้านคนนี้ปรากฏว่าเราติดลบ 7% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับส่วนอันดับที่2นะครับเป็นฮ่องกงครับ 23.2 ล้านคน อันดับที่ 3 คือกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับมี 22.7 ล้านคน อันดับที่ 4 คือมาเก๊านะฮะ 20.4 ล้านคนครับและอิสตันบูลนั้นคาดว่าจะมีถึง 19.7 ล้านคน นี่ก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ครับความน่าสนใจเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวเศรษฐกิจต่างๆ ติดตามกันได้นะฮะทั้งสัปดาห์เนี่ยผมสรุปให้ฟังในช่วง 10 โมงเช้ากับสื่อออนไลน์ของ BTimes กันนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ